นักเรียนอ๋อ4/1มาแล้วชื่ออะไรครับซันนี่เหรอ ฮันนี่ ฮัน ฮันนี่อ๋อถ้าเกิดซันนี่ก็เนี่ยอ๋อถ้าซันนี่เป็นชื่อเหมือนดาราเลยเนาะแล้วฮันนี่ไปไหนมาจ้า เดินวนโถพ่อคุณเลย โอเคโอเค วันนี้คุณครูจะสอบอาหารหลัก5หมู่นะคะสอบปากเปล่านะคะ อาหารหลัก5หมู่ลงทบทวนนะ หมู่ที่1คืออะไรคะ
โปรตี
โปรตีนหมู่ที่2
คาร์โบไฮเดรต
อ๋อลืมไปโปรตีนแล้วยกตัวอย่างโปรตีนที่คืออะไรคะ
เนื้อสัตว์ไข่นมถั่ว
เนื้อสัตว์ โอเคหมู่ที่2
คาร์โบไฮเดรตข้าวแป้งน้ำตาล
โอเคหมู่ที่3
เกลือแร่
เกลือแร่
พืชผัก
พืชผักโอเคหมู่ที่4 วิตามิน
วิตามิน ผลไม้
ผลไม้ ก็ดูด้วยนะถ้าผลไม้ชนิดนั้นเป็นส้มนะโอเคเป็นองุ่นก็โอเคแต่ถ้าเกิดว่าเป็นข้าวโพดอะ ไม่โอเคข้าวโพดเป็นอะไร
ค่ะ
<laughs> ข้าวไม่ใช่ข้าวโพดเป็นคาร์โบไฮเดรตเป็นแป้งไงเหมือนมันเหมือนเผือกอะไรพวกนี้ ลองดูด้วย หมู่ที่5
ไขมัน
ไขมัน เช่น
จากพืชและสัตว์
<laughs>
เนย
เนย ก็เรียกว่าไขมันมันก็มาจากพืชและสัตว์หนูว่าเนยมันมาจากอะไรล่ะคะ เนยก็มาจากสัตว์ใช่ไหมล่ะ ไขมันถ้ามาจากพืชยังไงอย่างน้ำมันมะพร้าวใช่ไหมคะน้ำมันทานตะวัน เอาทานตะวันน้ำมันงาอย่างเงี้ยก็คือไขมันเป็นหมู่ที่5ฮันนี่เดี๋ยวคุณครูจะสอบนะคะ กรุณานั่งลงและพัดให้เรียบร้อย พัดลมไม่เปิดเปิดได้นะคะบนเพดานมาดูนะคะมาเปิดเองนะฮันนี่เปิดเป็นไหมคะ มาตรงนี้เลยค่ะมาห้องสมุดตรงนี้เลยค่ะทางเข้า